ดอกไม้สวยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ ตีพาพี่น้องมากินจ้ะ นี่ตำผักกูดค่ะพี่น้อง ตำผักกูดใส่กุ้งสด มาเด้อจ้ะ มาเด้อ กินกับตีจ้ะ กินโค้กมานั่งกินอยู่ แปลงผักเนาะค่ะ แปลงผักหน้าบ้าน กินเห่าตีค่ะ ที่ปลูกหยังตี ที่ปลูกบักพริก บักเขือเปราะ ดอกพริกตีออกดอกแล้วจ้ะ วันนั้นน้ำมาหดเพิ่นอยู่ มื้อนี้อากาศร้อนแห้งหลาย มันเหี่ยว แล้วก็มีบักถั่วนำจ้ะ ถั่วตรงนี้นำเนาะ มาจ้ะพี่น้อง กินกันแซ่บๆจ้ะ ไปเก็บอันนั้นมา จะพามากินต่อจ้ะ เก็บผักมา เพื่อนบ้าน ตำไทย ตำผักกูด บักผักกูดอันสด อันนี้ลวกแล้วเด้อจ้ะ ผักกูดนี่ลวกแล้ว แล้วก็ใส่ผักกูดดองไปนำเลยค่ะ พี่น้องท้ายคนถามมาเป็นหยังคือบ่ปล่อยมันใหญ่ก่อนค่อยเก็บ อันได้เก็บมาดองจ้ะพี่น้อง นี่ใส่นี่ ผักกูดดองจ้ะ <laughs> แซ่บ ผักกูดดองมันแซ่บ
Hej.
เฮ้ย ฟิล์มมา <laughs> หมู่ตีมาหาจ้ะ มาเล่นนำ คิดว่าเป็นเพื่อนบ้านจ้ะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันกินก่อน ฉันเฮ็ดอันนั้นคลิปก่อน แล้วฉันจะไปเล่นนำซะ พริกออกดอก เอ้ย จะมีอันเนี้ย อันยังกับพี่น้อง แมงลักออกดอกแล้วจ้ะ ออกดอกแล้ว ใส่ตำใส่กุ้งสด กล้องนี่บ่ดีจ้ะ กล้องนี่มันบ่ดี มันบ่ค่อย ภาพบ่ค่อยชัด กินตำผักกูดกับบ่ได้มีผักแกล้มหรอกจ้ะพี่น้อง เข้าหน้าฮ้อนเต็มตัวแล้วจ้ะ ผักกูดก็สิยาวนะคะ อันนี้เอาก้านยาวมาเลยนะ ความรู้สึกของจีค่ะ ระหว่างกินผักกูดก้านสั้นกับก้านยาว เท็กเจอร์คนละอย่าง ก้านยาวเนี่ยค่ะ มันจะนิ่มกว่า ถ้าสั้นมันจะกรอบ แล้วแต่คนมัก คือเก่าจ้ะ อันนี้มันกรอบ มา เสียงยำ อันนี้เก็บมาดองเลยจ้ะ เพราะมันน้อย มันน้อยแฮงเนี่ย เฮามาดองมันจะกรอบ นี่แหละพี่น้อง ว่าพี่น้องถามมาว่า เก็บผักกูดแบบสั้นๆ เดี๋ยวสั้น มันสิบ่สูญพันธุ์บ่ มันสิบ่ตายบ่ ว่าซั่น บ่ตายจ้ะ ตี้เก็บผักกูดมานี่จักปีแล้ว ตี้มาอยู่นอร์เวย์นี่ เข้าปีที่จะ 10 แล้วเนาะ ผักกูด 9 ปี ตี้เก็บผักกูดมาก็ประมาณ 6-7 ปีจ้ะ เนาะ ตี้เก็บมาแต่ก่อนไปเฮ็ดคลิปอีกจ้ะ ก่อนมาเฮ็ดช่องยูทูบอีก บ่เคยว่ามันตายจ้ะ หลายคือเก่า หลายกว่าเก่าอีก คิดเอาโลดว่า อยู่เมืองไทยบ่เคยกินผักกูดเลย มากินเป็นอยู่นอร์เวย์จ้ะ กินเป็นย้อนหยังว่าติ ย้อนว่าพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ได้ไปเบิ่งยูทูบของฝรั่ง ของคนนอร์ทนี่แหละ บ่แม่นคนนอร์ท มีคนนอร์ทนี่แหละ พี่น้องจำบ่ได้แล้ว คนนอร์ท เขาเจ้า ฝรั่งนะคะ เขาเจ้าเก็บมา เขาเจ้าเอามาหยัง เอามาล้างแล้วก็ต้มแช่ฟรีซไว้ เขาเจ้ามีคลิปอยู่เนาะ ซุมตี้ก็นำหามาที่นี่ เอากินยังพอได้ฮู้ว่าผักกูดมันเป็นแบบใด แบบใดกินได้ แบบใดกินบ่ได้ ไปเก็บคลิปแบบนี้ ไปเก็บแบบมันมีขนมา แต่ว่าเก็บมาบ่หลายเลยค่ะ เก็บมาเอาแค่ซิม ว่าเฮากินเทื่อแรกเนาะ บัดนี้ซิม มันคือเป็นเฟียนๆ วะ มันคือเป็นแบบบ่แซ่บจั่งซี้นะ ความรู้สึกเจ้าของตอนนั้น บัดทีนี้ไปตกปลา ไปตกปลาเออเรสนี่แหละพี่น้อง ก็เลยไปเห็น อันมันอยู่ข้างลำธารนี่ล่ะ ทีนี้ก็เลยว่า อันนี้มันเป็นเฟิร์นหรืออิหยังเนี่ย ก็เลยคุยกันเนาะ ไปเห็นอันที่ว่า อันมันสิเป็นอันสีน้ำตาลนะคะ ขึ้นมาคือจั่งปีกนกนั่นเนาะ พ่อใหญ่ว่า เออ อันนี้ล่ะกินได้ว่าซั่น นั่นล่ะค่ะ ก็เลย บัดพอแต่ว่าปีนั้นบ่ได้เก็บมากินเด้ ตอนที่ไปเห็นมันก็ใหญ่แล้วหม่องหั้น ก็บ่ได้เก็บมากิน บัดนี้ปีถัดไปค่อยไปเก็บหม่องที่เฮาเห็นไว้นั่นแหละ บัดทีนี้ อันพอแต่ขับรถไปบ้านพักร้อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็เลยว่า ย้อน เฮาบ่น่าจะไปอันนั้นปานนั้น ที่เต็มเลย ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ นี่ ก็เลยว่า บักหลวงบักหลาย เต็มไปหมดเลย ติว่า แต่กี้เฮาบ่ฮู้ว่ามันมีอยู่หั่น เพราะเฮาบ่ฮู้ว่าผักกูดใดกินได้บ่ได้จั่งซี้นะ นี่ก็เลยฮู้หม่องบัดทีนี้ บัดนี้ไปไสก็มีแต่ผักกูดพี่น้องเอ้ย มากินผักกูดก็เว้าเรื่องผักกูดเนาะจ้ะเนาะ กินไปเว้าไป คลิปยาวก็ตัดออกคือเก่าจ้ะ <laughs> คลิปกินบ่ค่อยอยากเฮ็ดยาวปานใดพี่น้อง พี่น้องสิเบื่อ แต่มันจะได้กินไปนำเว้าไปนำมันก็สิเพลินไปเลยจ้ะ พ่อใหญ่แฟนตีนี่ มันเป็นคนหาอันนั้นอันนี้ อันไหนกินได้ อันไหนกินบ่ได้ ก็สิหา ไปย่างซื้อหนังสือให้ติ หนังสือแต่ละเล่มมันสิบ่ ข้อมูลสิบ่ คือก็ผักแต่ละหม่อง หนังสือแต่ละเล่มเนี่ยจะให้ข้อมูลคนละอย่าง หมายถึงว่า ผักป่ากินได้เนี่ยค่ะ เขาก็สิเฮ็ดเป็นผักป่าที่อยู่ตามในป่า ในพื้นที่บริเวณอันนี้ที่หาได้ทั่วไป แล้วก็มีผักป่าชนิดที่ว่าผักอยู่ทะเลนะคะ อยู่ข้างทะเลเนี่ย อีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นของซุมแบบเกี่ยวกับผักทะเล ผักอิหยังซี้ค่ะ ก็จะมี แล้วก็อีกเล่มน้อยก็จะเป็นชนิดของผัก ว่าผักแต่ละอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่จั่งใด มันเป็นลักษณะ มันเป็นแบบใด มันสิมีความละเอียดให้ ผักที่ตีเก็บมาทุกผักที่ตีเก็บมา กินได้ 100% ค่ะ เพราะว่ายืนยันจาก หนึ่ง เจ้าของกินนำทุกปี อีกสอง เฮามีหนังสืออ้างอิง แล้วก็บ่แม่นว่าเฮาไปเบิ่งคนยูทูบช่องนั้นช่องนี้เก็บ แล้วเฮาเห็นว่ามันคือกัน แล้วเฮาจะเอามากินเลย อันนั้นจะบ่แม่นนิสัยของตีแน่นอน ตีจะเห็น แล้วถ้าเกิดว่าหนังสือมันเอามา แล้วเอามาเปรียบเทียบหนังสือ แล้วก็สิเบิ่งลักษณะ แม้กระทั่งแบบว่ามันเกิดแบบจั่งใด มันมีรสชาติแบบใด มันมีความคล้ายอันนี้จั่งใดจั่งซี้ค่ะ เฮาเอามาเบิ่ง เก็บมา เอามาลองกินซะก่อน แม่นเฮาบ่เป็นหยัง เฮาบ่แพ้ เฮาบ่หยังเถอะ เพราะผักบางอย่าง แม้กระทั่งผักตลาดบางอย่าง บางชนิด เฮาก็ยังกิน เฮาก็ยังแพ้เนาะจ้ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือแบบว่า ทดลองชิมเบิ่งก่อน แต่เฮาบ่แพ้ เฮาก็ค่อยไปเก็บนำจ้ะ รับรองว่าตีบ่ได้กินสุ่มสี่สุ่มห้าแน่นอนจ้ะ เดี๋ยวเข้าใจพี่น้อง เป็นห่วง เอาจ้ะเนาะ อิ่มแล้วพี่น้อง โดนแล้วค่ะ จะไปแล้วเนาะ หมูมาหา ขอตัวไปหาเพิ่นก่อนค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย